สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วี บี Channel นะครับ วันนี้จะพามา อยู่กับ FIFA Online สามนะครับจะมาเปิดการ์ดดองนะครับ การ์ดดองของรางวัลนะครับเลเวล ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ นี่ครับไฮไลท์อยู่ตรง top สิบ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด กับ ศูนย์เจ็ด นะครับ อย่างละ สอง ใบ อีก สาม ใบนะครับ เอามาเปิดการ์ดอื่นก่อนนะครับ เบส สองร้อย ท็อป ร้อย สิบยู เดวิยา สมมติมุลเลอร์ ไอคูอะไรเนี่ยไอคูเรโร ท็อปสองร้อยสิบยู ต่อที่ท็อปร้อย ศูนย์แปด อี ยู เจ็ดใบครับ มา มีแสงเลยนะ ท็อปร้อย ท็อปสองร้อยศูนย์หก บี ซี เอฟรา คริสติน ท็อปห้าสิบคาปีเบห้าสิบ ไมคอน ชอนบุลเลอร์สิบสี่ที เฮอร์นันเดส ชิชัยโต บาเจนสไวสไตรเกอร์ เบสร้อยปีศูนย์เจ็ดบวกสองบวกห้า มา เบสสามสิบ คาปี มาสเคลาโน ท็อปร้อย อยู่นี่ นานี่ นานี่ย้ายไปวาเลนเซียแล้วเนี่ย การ์ดพรีเมียม เอเชียคริสโนโรนัลโด เอโต้ ปอฟอกบา ท็อป สามสิบ วาดี้ ท็อปห้าสิบ บวกห้า ถึงบวกสอง อาร์เอสบวกสอง เบสสามสิบสิบสี่เบอร์ครับ มา อือหือมาก็ร้อยบวกสอง เบสสามร้อยโซนวีซี ปีลี่ เจโรซีซ่า เบสสิบปีศูนย์เจ็ดครับ เมสซี่ บุฟฟอน เบสสิบ ปีสิบเอ็ดครับอีปาอีปา สามใบมา ลามอส นาสรี แล้วก็ แล้วก็ เบอร์บาตอฟ เบสศูนย์หกสามร้อย เบสศูนย์เจ็ดท็อปร้อย โจคิน เบสร้อยปีสองพันสิบ เลออเล็กซง บรรดอส โอริกิ เขาเปิด top สามสิบเลยกันนะครับ top ร้อยพวกนี้ไม่ต้องเปิดมัน มีอะไรครับ top สามสิบปีสองสิบ สามใบมา มัสคิราโน แรมพาร์ด จานี่อาเวส ศูนย์แปด มาศูนย์แปด top สามสิบ บุฟฟอน เดียโก้สไตร์สไตร์ คาซิยาส top สามสิบสิบสี่ บอลโลก มาสองไม้สองไม้แสง อืมพักปลา อืมมาโคลอย อืมแต่ก่อนมันแพงชิบหาย ตอนนี้เหลือสิบเอ็ม ปี สิบห้าครับเบสสามสิบ สิบสามใบรัวเลย มาสกิลาโน เอ้ยไม่ใช่มาซิโลกิตยาน โอซิล อีเจล แสงเปเป้ โรดิเกตเจม จอห์นนี่อาบา เมซูโอซิล ไน ฮาเมโรดิเกต ฮาซาร์ด โคแมน มากิตยานสุดท้ายแสงแสงอะไรโทนี่โครส อ๋อ เหลือห้าใบครับพวกนี้ไม่ต้องเปิด เป็น top ศูนย์เจ็ดปีสองพันสิบกับ top สิบเอ็ดปีสองพันสิบเอ็ด top สิบปีสองพันเจ็ดสองใบสองใบ เปิดทีละใบครับ มา แสงเมสซี่ มา ดอกป่าไอ้สัตว์ เหลือสามใบสามใบสุดท้าย ท็อป เบสิก ปีสองพันสิบเอ็ดสามใบมา หนึ่ง ไอ้เชียฟากัส สอง ต่อเลสสัตว์ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย มา รอบเบน เปิดการแถมครับ สิบสี่ที่ ท็อปเก้าสิบ โซเลส ใครวะ ท็อปห้าสิบสิบสี่ที่ เอาไข่โดฟองบาร์ ไป แกนี่เอาเวท ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดการ์ดดองตั้งแต่เวลห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบนะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ